สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ GAP ของผึ้งกัน ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับ GAP ก่อน GAP หรือใบรับรองปฏิบัติการทางการเกษตรที่ดี ซึ่งเป็นระเบียบจากกรมปศุสัตว์เรื่องการเลี้ยงและดูแลเรื่องต่างๆ ผลผลิตที่มีคุณภาพให้เป็นไปตามมาตรฐานตามที่กำหนด ไม่ว่าจะด้านของการจัดการเรื่องอาหาร เรื่องยา เรื่องสุขภาพของสัตว์ และผลผลิตที่ได้ เรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงมีการจดบันทึกข้อมูลให้เป็นไปตามมาตรฐาน เพื่อให้ผลผลิตนั้นมีคุณภาพ ปลอดภัยต่อผู้บริโภค มีการยอมรับของคนในประเทศและนอกประเทศ มีการออกใบรับรองปฏิบัติการทางการเกษตรที่ดีขึ้น เป็นตัวยืนยันว่าได้มาตรฐาน เพื่อยกระดับผลผลิตของเกษตรกร จุดประสงค์ของการทำ GAP ผึ้ง เพื่อให้ผู้ที่ทำฟาร์มผึ้งนั้นผลิตน้ำผึ้งที่มีความสะอาด ปราศจากเชื้อโรคและสารตกค้าง เกณฑ์ที่ใช้วัดมาตรฐานของฟาร์มผึ้งนั้นมีอยู่ 7 เกณฑ์ ได้แก่ 1. องค์ประกอบของฟาร์ม เราจะดูจากโครงสร้าง อาคาร สถานที่ที่ใช้ทำฟาร์มผึ้ง ต้องไม่ปนเปื้อนสารเคมี หรือยาที่เป็นวัตถุอันตรายต่อผึ้ง ต่อผู้ผลิตและผู้บริโภค 2. อาหารที่ใช้เลี้ยงผึ้งนั้น จะต้องมีพืชพันธุ์ต่างๆในธรรมชาติ เป็นแบบปลูกหรืออาจจะเป็นพืชทั่วไป ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นพืชที่มีเกสรเพียงพอต่อความต้องการของผึ้ง เช่น ดอกลำไย ดอกมะม่วง ดอกมะพร้าว เป็นต้น 3. แหล่งน้ำ จะต้องมีแหล่งน้ำให้ผึ้งได้เพียงพอต่อการอาศัย ไม่เสี่ยงต่อการปนเปื้อนยา สารเคมีต่างๆ 4. การจัดการการเลี้ยงผึ้ง ต้องมีการดูแลให้ผึ้งมีสุขภาพเป็นอยู่ที่ดี มีการวางแผน การแยก การขยายรังผึ้ง กำหนดการเลี้ยงให้เป็นไปตามข้อมาตรฐาน 5. สุขภาพของสัตว์ ต้องไม่เป็นโรคระบาดในผึ้ง เช่น โรค American foulbrood โรค European foulbrood โรคไร โรคโนซิมา โรค chalkbrood โรคปรสิต และโรคอื่นๆในผึ้ง โดยมีการตรวจสอบจากกรมปศุสัตว์ 6. การจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ดูสิ่งปฏิกูลสะสมหรือหมักหมม 7. การจดบันทึกข้อมูล เป็นการจดข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพของสัตว์ การใช้ยา จะต้องเป็นไปตามสัตวแพทย์ที่กำหนด การจดปริมาณผลผลิตที่ได้ การใช้ต้นทุน การได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ในปีนั้นๆ เป็นเหมือนกับบัญชีของฟาร์ม ซึ่งข้อมูลที่ได้มาทั้งหมดนี้จะสามารถนำไปดูข้อมูลย้อนหลังได้ ในกรณีที่เกิดปัญหาเรื่องของผลผลิตที่อาจจะยังไม่ได้มาตรฐาน หรือผลผลิตที่ได้นั้นมีความสอดคล้องกับรวงผึ้งที่ได้ไปขึ้นทะเบียนหรือไม่ การตรวจรับรองมาตรฐานผึ้ง โดยมีเจ้าหน้าที่คือกรมปศุสัตว์ ดูเรื่องของสถานที่ต่างๆ ที่ใช้เก็บอุปกรณ์ที่ทำการผลิต หรือใช้เก็บน้ำผึ้ง มีความเป็นระเบียบสะอาด ป้องกันสัตว์พาหะนำโรคได้หรือไม่ หรืออาจจะเป็นสถานที่ที่ใช้ตั้งรังผึ้ง ไม่ว่าจะภายนอกโรงเรือนหรือภายในโรงเรือน การตรวจสอบผลผลิตว่าเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่ เช่น การตรวจสอบยาปฏิชีวนะต้องห้าม ยาฆ่าแมลง หรือกลุ่มพวกโลหะหนัก ต้องไม่มีสารพิษ สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับในการทำ GAP ผึ้ง คือ เกษตรกรสามารถยกระดับคุณภาพของผลผลิตได้ มีอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืน ได้รับความเชื่อมั่นจากคนในประเทศและนอกประเทศ นำไปส่งออกได้ยังต่างประเทศได้เพิ่มมากขึ้น เป็นการเพิ่มรายได้ทั้งตัวของเกษตรกรเองและเศรษฐกิจภายในประเทศด้วยค่ะ